ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ด การแข่งยารอบที่สองจบลงด้วยชัยชนะของลู่ฝานเหมือนเดิม ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชื่อของลู่ฝานเริ่มโด่งดังไปทั่วประเทศตันเซิง ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งหรือสวรรค์ชั้นหกขอแค่เป็นผู้ฝึกชี่ล้วนคาดเดาเกี่ยวกับวิชายาของลู่ฝานไปต่างๆ นานา สำหรับของที่ขายดีที่สุดในประเทศตันเซิงตอนนี้คือกระจกจำภาพที่บันทึกภาพของลู่ฝานตอนแข่งยารอบสองเอาไว้ทั้งหมด ทุกคนอยากได้ความรู้จักในนั้นอย่างน้อยก็ขอให้ได้รู้ว่าลู่ฝานกลั่นยาสวรรค์บันดาลในบัดดลออกมาได้ยังไง แต่ผู้ฝึกชี่ทุกคนยิ่งดูยิ่งงงทั้งๆที่ลู่ฝานไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ปล่อยพลังชี่ออกมา จากนั้นกลั่นของอย่างอื่นเป็นผงแล้วโยนเข้าไปในหม้อแล้วก็ไม่สนใจอะไรแล้ว แค่ขั้นตอนง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนทำไมถึงกลั่นยาออกมาได้ ผู้ฝึกชี่จำนวนไม่น้อยเลียนแบบการกระทำของลู่ฝานถึงขั้นที่เลียนแบบสายตาจนแปะแต่ก็กลั่นยาออกมาไม่ได้ แต่นี้ก็โทษพวกเขาไม่ได้เพราะพวกเขาไม่ใช่ลู่ฝานไม่รู้วิชาการกลั่นและละลายของลู่ฝานและไม่รู้ว่าส่วนสำคัญของยานี้อยู่ตรงไหน ถ้ามองส่วนสำคัญไม่ออก ถึงพวกเขาทำตามในกระจกจำภาพเป็นหมื่นปีก็ไม่มีทางทำได้ ด้วยเหตุนี้วิชายาของลู่ฝานจึงยิ่งพิลึกขึ้นเรื่อยๆคนจำนวนไม่น้อยในประเทศตันเซิงกำลังสอบถามที่มาของลู่ฝาน พวกเขาไม่เชื่อว่าลู่ฝานเป็นคนคิดวิชายานี้ขึ้นเอง ใต้หล้านี้ไม่มีอัจฉริยะแบบนี้พวกเขาแค่อยากรู้ว่าอาจารย์ของลู่ฝานคือใคร แต่สอบถามไปสอบถามมาพวกเขารู้เพียงว่าลู่ฝานมาจากตระกูลหัว ส่วนเรื่องราวก่อนมาตระกูลหัวไม่มีใครรู้เลยสักคน แม้คนตระกูลหัวประกาศว่าไม่ทราบแน่ชัดเกี่ยวกับที่มาของลู่ฝานแต่ไม่ค่อยมีใครเชื่อคำพูดของตระกูลหัว พวกเขาคิดว่าตระกูลหัวจงใจช่วยลู่ฝานปกปิดทำให้ตัวตนของลู่ฝานยิ่งลึกลับและไม่ธรรมดา ทุกคนคาดหวังว่าลู่ฝานจะแสดงวิชายาออกมาให้เห็นทั้งหมดตอนการแข่งรอบสุดท้ายอย่างน้อยก็ต้องดูให้ออก พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หม้อยา มวลแสงหนึ่งลอยอยู่ท่ามกลางแสงดาวสว่างไสวเขาคือประมุขของประเทศตันเซิง ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ลอยอยู่ข้างหน้าทางช้างเผือกล้อมรอบกายในมวลแสงเก้าสีเงาคนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมวลแสงเก้าสีค่อยๆมืดลงดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่ลอยอยู่ข้างหน้าเคลื่อนไหวตามไปด้วย รวมตัวเป็นเงาคนอย่างรวดเร็ว บนหัวมีเขาบนตัวมีปีกแสงอาทิตย์และดวงจันทร์กลายเป็นเกราะสุดท้ายรวมตัวเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมนุษย์มังกรสองคน มวลแสงเก้าสีหายไปไม่นานมีเงาเด็กปรากฏอยู่ท่ามกลางแสง ในตามีประกายเก้าสีตัวปกคลุมด้วยเมฆหลากสีดูเหมือนเด็กชายอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบแต่ใบหน้าเคร่งขรึม ใบหน้าอ้วนกลมกลับมีพลังอาฆาตมองเงาคนสองคนที่รวมตัวจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหน้าแล้วพูดว่าช่วงจิตใจเต๋าสำนักมารมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง เสียงแก่เหมือนผ่านอะไรอย่างโชคโชนมาเป็นพันปี มนุษย์มังกรก้มหน้าคำนับไม่กล้าสบตาเด็กผู้ชาย ทั้งสองคนวางมือไว้ตรงอกแล้วพูดพร้อมกันว่าจิตใจเต๋าสำนักมารได้ของที่พวกเขาต้องการแล้ว ตอนนี้ขาดแค่สองชิ้นสุดท้ายเท่านั้น เด็กผู้ชายถามอย่างเฉยเมยสองชิ้นไหนพวกเขาจะทำให้เทพปีศาจสวรรค์ฟื้นคืนชีพหรือใช้สิ่งนี้ทำเรื่องอื่น มนุษย์มังกรสองคนมองหน้ากันเงียบไม่พูดอะไรอยู่นาน แสงเก้าสีในตาเด็กผู้ชายวูบไหวครู่หนึ่งระหว่างที่แสงเคลื่อนไหวเหมือนภูเขาแม่น้ำท้องฟ้าพาดผ่านในตาเขาเหมือนดวงตาของเขาคือโลกทั้งใบ ขยับริมฝีปากเบาๆเสียงแก่ดังขึ้นรอบๆอีกครั้ง หลงอี้หลงหลิง ฉันส่งพวกนายเข้าไปในจิตใจเต๋าสำนักมารไม่ได้ต้องการให้พวกนายมารายงานข้อมูลที่ฉันรู้อยู่แล้วพูดมา เมื่อพูดจบสายฟ้ามหึมาฟาดใส่ตัวทั้งสองคนทันที หลงอี้กับหลงหลิงหดตัวอย่างหวาดกลัวอยู่ที่เดิม ควันลอยออกจากตัวทั้งสองคน เด็กผู้ชายพูดอย่างเฉยเมยว่าอย่าคิดว่าอยู่ห่างกันหลายลี้แล้วฉันจะทำอะไรพวกนายไม่ได้แค่วิญญาณของพวกนายอยู่ในมือฉัน ถ้าฉันอยากให้พวกนายตายแค่คิดก็ทำได้แล้ว หลงอี้กับหลงหลิงคุกเข่าลงทันทีแสงดาวเคลื่อนไหวรอบตัวพวกเขาแสงแต่ละแสงเหมือนกระบี่ที่สามารถแทงทะลุหัวใจพวกเขาได้ทุกเมื่อ หลงอีรีบพูดว่าอริยบุคคลผู้สูงส่งผู้เป็นอมตะเราไม่กล้าขัดความตั้งใจของท่าน เราแค่กำลังเรียบเรียงคำพูดว่าจะพูดยังไงเท่านั้นเอง เด็กผู้ชายส่งเสียงฮือเสียงสั่นสะเทือนจนแสงดาวรอบๆแตกสลาย พูดสิ่งที่สำคัญออกมา หลงอี้กับหลงหลิงพยักหน้าหงึกๆจากนั้นหลงหลิงพูดว่าตอนนี้จิตใจเต๋าสำนักมันกำลังหามุกหกเต๋าหุ้นตุ้นของชิ้นสุดท้าย ซึ่งเป็นวิธีรวมชี่กับบูให้เป็นหนึ่ง ประกายในตาเด็กชายเริ่มหายไปรอยยิ้มปรากฏตรงมุมปาก มุกหกเต๋าหุ้นตุ้นรวมชี่กับบูเป็นหนึ่งนั้นเหรอ ดูเหมือนพวกเขาไม่ได้จะทำให้ปีศาจสวรรค์ฟื้นคืนชีพแต่พวกเขาอยากเป็นปีศาจสวรรค์เอง หลงอี้กับหลงหลิงก้มหน้าแล้วพูดว่าอริยบุคคลผู้สูงส่งสติปัญญาของท่านช่างล้ำเลิศ เด็กชายยิ้มบางๆแล้วพูดว่ามุกหกเต่าหุ้นตุ้นอยู่ลึกลงไปในเขตพื้นที่ซับซ้อนยุ่งเหยิงของหุ้นตุ้นยกเว้นสามเม็ดที่หายไปอีกสามเม็ดที่เหลืออยู่ที่นั่นถ้าพวกเขาอยากไปหาที่พื้นที่ซับซ้อนยุ่งเหยิงเหรอฉันเห็นด้วยเป็นอย่างมาก แต่กลัวว่าพวกเขาไปมากเท่าไหร่ ก็ตายมากขึ้นเท่านั้น ส่วนรวมชี่กับบูเป็นหนึ่งมันก็แค่ตำนานเท่านั้นโลกถูกพันธนาการคนธรรมดามีขีดจำกัดมีผู้กล้าผู้โดดเด่นออกมาได้ยากให้เวลาจิตใจเต๋าสำนักมันอีกหมื่นปีดูสิว่าเขาสามารถหาวิธีรวมชี่กับบูเป็นหนึ่งได้ไหม หลงอีตอบว่าการรวมชี่กับบูเป็นหนึ่งไม่สามารถหาคำตอบได้จริงๆแต่มุกหกเต๋าหุ้นตุ้น ในสำนักมันเริ่มมีวี่แววให้เห็นแล้ว เด็กชายขมวดคิ้วพูดว่าวี่แววอะไร หลงอีพูดว่าการแข่งนานาประเทศอีกสองปีผู้สืบทอดของล้วนเซิงจะเข้าร่วมด้วยบนตัวเธอมีมุกหกเต่าหุ้นตุ้น เด็กชายพูดเสียงดุว่าข้อมูลจริงเหรอ หลงอีกับหลงหลิงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่กล้าโกหกอริยบุคคล แววตาของเด็กผู้ชายเปลี่ยนไปเล็กน้อยผู้สืบทอดของล้วนเซิงเหรอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยรู้ไหมว่ามุกในมือเธอคืออะไร ตอนนี้อยู่ไหน หลงอีพูดว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เจ้าสำนักมารใช้วิชาไร้เทียมทานเปิดตาทิพย์ก็เห็นแค่ตอนเธอปรากฏตัวในการแข่งนานาประเทศอีกสองปีถือมุกวิญญาณดับมอดแห่งหุ้นตุน เมื่อเด็กชายได้ยินคำว่ามุกวิญญาณดับมอดสายตาเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นเด็กผู้ชายใช้ฝ่ามือตบลงบนทางช้างเผือกวินาทีต่อมาฟ้าดินถล่มทุกอย่างกลับสู่ความเวิ้งว้าง เด็กผู้ชายพูดเบาๆท่ามกลางความมืดเธอชื่ออะไร หลงอีพูดเหมือนจะขาดใจจางเยว่านเธอชื่อจางเยว่าน เช้าตรู่วันต่อมาที่เมืองในเมฆ ลู่ฝานและคนอื่นเงยหน้ามองฟ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวที่ยังดีๆอยู่เมื่อวานวันนี้กลับหายไปเป็นเรื่องแปลกจริงๆแต่เหมือนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเมืองในเมฆทุกคนยังทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เหาะไปทางเจดีย์ยาเมฆขาววันนี้คนในเมืองในเมฆเห็นลู่ฝานต่างพากันคำนับทำความเคารพ อาจเป็นเพราะการแสดงออกของลู่ฝานเมื่อวานนี้ทำให้คนพวกนี้ยอมรับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนผู้ฝึกชีที่มีความสามารถล้วนได้รับความเคารพเลื่อมใส เหมือนคนในเมืองตันเซิงชอบรจิระเฉยมากสายตาที่พวกเขามองลู่ฝานดูร้อนแรงกว่าคนในประเทศอูอานเยอะเลย แต่เมื่อคิดดูดีๆลู่ฝานพอเข้าใจเรื่องราวภายในนั้น คนในประเทศอูอานมีสักกี่คนที่เป็นนักบูพวกเขาชมการประลองไม่มีอะไรมากไปกว่าการดูเรื่องสนุกหลายครั้งพวกเขายังไม่รู้เลยมั้งว่าลู่ฝานใช้กระบวนท่าอะไรใช้พลังอะไร ดังนั้นการเลื่อมใสจึงมีขีดจำกัดรู้เพียงว่าลู่ฝานแข็งแกร่งมากเท่านั้น แต่ในประเทศตันเซิงคนเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ฝึกชี พวกเขาไม่ได้รู้แค่ว่าลู่ฝานแข็งแกร่งมาก ยังรู้ว่าลู่ฝานแข็งแกร่งจนเป็นแบบไหน ดังนั้นพวกเขาจึงเคารพและดูกระตือรือร้นต่อลู่ฝานมากกว่า ดูประกายในตาคนพวกนี้ลู่ฝานจินตนาการออกเลยว่าถ้าข้างกายเขาไม่มีพวกผู้อาวุโสสามผู้ฝึกชีพวกนี้จะพุ่งเข้ามากดเขาลงบนพื้นไหม ผู้หญิงยังไม่เท่าไรถ้าเป็นผู้ชาย ลู่ฝานขนลุกไปทั้งตัว ช่วงนี้ภาพมโนในสมองไม่เข้าท่าขึ้นทุกวัน ในเจดีย์ยาเมฆขาวทุกคนมารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงตั้งแต่เช้า ไม่ใช่คนของตระกูลสุยที่มาแม้อีกสามตระกูลโดนคัดออกแล้วแต่วันนี้พวกเขาอยากชมการประลองของลู่ฝานกับสุยโม่หราน ไม่มีผู้ฝึกชีคนไหนพลาดการประลองวิชายาที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะวันนี้พวกเขาอาจได้เห็นวิชายาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่เหมือนไอ้บ้ากามได้ยินว่าจะมีสาวงามไร้เทียมทานมาถึงแค่จินตนาการในหัวก็ทำให้เลือดร้อนของพวกเขาพลุ่งพล่านแล้ว ทั่วทุกที่ในประเทศตันเซิงเต็มไปด้วยผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนที่กลั่นยาเก็บตัวหรือเก็บยาล้วนหยุดการกระทำทั้งหมดหาสถานที่ที่มีห้าท่าสวงสวรรค์เพื่อรับชม ตอนนี้ที่ไหนที่ห้าท่าสวงสวรรค์ชัดเจนคนก็ยิ่งเยอะ บางครั้งวิชายาคือมุทราคือการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่ง ไม่มีทางยอมพลาดช่วงเวลาสำคัญหรอก ด้วยเหตุนี้คนรวยจริงๆใช้ลู่ทางต่างๆหาห้าท่าสวงสวรรค์ชั้นดีมาวางไว้ในบ้าน อีกทั้งยังชวนเพื่อนสนิทมาดูด้วยกันนี่คือการแสดงออกให้เห็นถึงความสามารถและมีหน้ามีตา ในเจดีย์ยาเมฆขาวสุยโม่หรานหลับตาสองข้างยืนรออยู่ตรงกลางนานแล้ว หม้อยาวางอยู่หน้าเธอเรียบร้อยแล้วเมื่อได้ยินเสียงพวกลู่ฝานเธอค่อยๆลืมตาขึ้น ผู้อาวุโสด้านยาทั้งสามคนยืนอยู่อีกด้านหนึ่งช้อนตามองลู่ฝานด้วยรอยยิ้ม ลู่ฝานชะงักฝีเท้าลงมองรอบๆแล้วพูดกับผู้อาวุโสด้านยาทั้งสามคนว่าผู้อาวุโสวันนี้จะประลองยังไง ผู้อาวุโสคราวขาวพูดเสียงกังวานการประลองวันนี้คือการกลั่นยากำหนดเวลาหนึ่งชั่วโมงใครกลั่นยาได้ดีถือเป็นผู้ชนะ ลู่ฝานพูดอย่างประหลาดใจไม่มีสูตรยากับสมุนไพรเหรอ ผู้อาวุโสคราวขาวยิ้มแล้วพูดว่าเรื่องกลั่นยาคือหน้าที่ของผู้ฝึกชีของพวกนี้นายควรเตรียมไว้เอง สุยโม่หรานเชิดหน้าขึ้นมองลู่ฝานด้วยรอยยิ้มนายกลัวเหรอยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะ จู่ๆลู่ฝานหัวเราะกำหมัดแล้วพูดอย่างเฉยเมยว่า อีกเดี๋ยวคนที่ยอมแพ้คือเธอนั่นแหละ สียองดังก้องกังวานไปทั่ว ลู่ฝานพูดจบก็เดินไปข้างหน้าแต่เดินได้สองก้าวลู่ฝานถอยกลับมายื่นมือไปหาผู้อาวุโสสามหัวหลงชิ่งและคนอื่นแล้วพูดว่าผู้อาวุโสคุณชายใหญ่คุณชายรองหัวหน้าก้าวจะไม่สนับสนุนสมุนไพรให้ฉันสักหน่อยเหรอ ผู้อาวุโสสามหน้าแดงทันทีเขาถลึงตาดุใส่ลู่ฝาน ไอ้เด็กนี่ไม่รู้งานเลยกลั่นเสร็จแล้วค่อยมาขอไม่ได้หรือไง มาขอสมุนไพรต่อหน้าคนตระกูลอื่นแบบนี้คนตระกูลหัวอับอายจริงๆเหมือนตระกูลหัวเป็นตระกูลที่ขี้เหนียวมากให้คนอื่นมาประลองแล้วยังไม่ให้สมุนไพรอีก ผู้อาวุโสตระกูลสุยผู้อาวุโสตระกูลมู่และคนอื่นผู้ฝึกชีที่อยู่ในนี้รวมถึงผู้อาวุโสด้านยาทั้งสามคนพากันหัวเราะออกมา ผู้อาวุโสสามไม่พูดพร่ำทำเพลงถอดแหวนอากาศธาตุของตัวเองออกมายัดใส่มือลู่ฝานแล้วพูดว่าไปซะรีบไปกลั่นยาเร็วๆลู่ฝานตรวจดูสมุนไพรในแหวนแล้วอุทานออกมาไม่น้อยเลยจริงๆสมุนไพรสูตรยายาเม็ดวางไว้เป็นหมวดหมู่เป็นของดีทั้งนั้น ลู่ฝานพูดว่าผู้อาวุโสถ้าใช้ไม่หมดเดี๋ยวฉันคืนให้ ผู้อาวุโสสามหัวเราะเสียงดังไม่ต้องคืนหรอก มันเป็นของนายทั้งหมด ไปกลั่นยาเถอะ ผู้อาวุโสสามยื่นมือไปดันตัวลู่ฝาน ขายหน้าจริงๆผู้ฝึกชีทั้งประเทศตันเซิงกำลังมองพวกเขาอยู่ ถ้าเรื่องนี้ถูกพูดออกไปพวกเขาคงหัวเราะจนฟันหักครั้งนี้ตระกูลหัวโดนเหลี่ยมไอ้เด็กนี่แล้ว ส่วนความจริงก็เหมือนกับที่ผู้อาวุโสสามคิดไว้ ตอนนี้ผู้ฝึกชีทั่วทุกที่ในประเทศตันเซิงกำลังหัวเราะจนใกล้บ้าแล้ว โดยเฉพาะตอนเห็นผู้อาวุโสสามดันลู่ฝานออกไปผู้ฝึกชีบางคนหัวเราะเกือบตาย โอ้ยตลกชะมัดตระกูลหัวผู้ยิ่งใหญ่แค่สมุนไพรยังไม่เตรียมให้เขาเลยขายหน้ามาก ฉันว่าคนตระกูลอื่นดึงลู่ฝานไปเป็นพวกเธออยู่ในตระกูลขี้เหนียวแบบนี้ไปทำไม ครั้งนี้ตระกูลหัวทำขายหน้าต่อหน้าต่อตาทุกคนในตระกูลหัวที่สวรรค์ชั้นหนึ่ง เดิมทีผู้อาวุโสห้าและคนอื่นกำลังดูอย่างมีความสุขเมื่อเห็นภาพนี้ผู้อาวุโสห้าถึงกับพ่นชาออกมาเต็มพื้น ชี้ลู่ฝานที่อยู่ในห้าท่าสรวงสวรรค์แล้วด่าว่านี่จงใจหรือเปล่าฉันให้เขาดูแลสวนยาวิเศษแล้วแต่เขากลับทำแบบนี้เก็บสมุนไพรเองแล้วค่อยไปไม่ได้หรือไงขายหน้าชะมัด ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆก็สีหน้าไม่สู้ดี ภายในนั้นผู้อาวุโสใบหน้าเต็มไปด้วยรอยตีนกา ดูแก่มากพูดขึ้นว่าไอ้เท่าห้ารอเขากลับมาให้สวนยาวิเศษเขาสักสิบแห่งไม่ใช่สิให้เขาตอนนี้เลยสาวใช้ของเขาอยู่ตระกูลหัวไม่ใช่เหรอเอาให้เธอก่อนคนจะได้ไม่หัวเราะเยาะว่าตระกูลหัวขี้เหนียว ผู้อาวุโสห้าพูดอย่างประหลาดใจว่าผู้อาวุโสใหญ่แต่เขา ผู้อาวุโสใหญ่ปลายตามองผู้อาวุโสห้าแล้วพูดว่าแต่อะไร ฉันรู้ว่านายจะบอกว่าที่มาของเขาไม่ใสสะอาดแต่เรื่องเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของตระกูลรีบไปจัดการซะ ผู้อาวุโสห้าแอบกัดฟันเหวี่ยงมือสะบัดแสงออกไป ผู้อาวุโสห้าแอบพูดเบาๆลู่ฝาน นายนี่โหดเหี้ยมจริงๆในเจดีย์ยาเมฆขาวลู่ฝานเอาหม้อยาตัวเองออกมาด้วยรอยยิ้มสดใสจากนั้นมาตรงหน้าสุยโม่หราน บนตัวเขามียาเทวดาไม่เยอะแค่ต้นเดียวก็ยังไม่อยากใช้ ผู้ฝึกชีในประเทศตันเซิงกินดีอยู่ดีไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่อดอยากหรอกลู่ฝานที่มาจากประเทศอูอานรู้ถึงความล้ำค่าของยาเทวดาเป็นอย่างดีเขาไม่ยอมเสียของดีเพราะการประลองครั้งนี้หรอก แต่ในเมื่อเป็นของที่คนอื่นให้มาก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ได้รับวันนี้คุ้มค่ากับความลำบากลำบนสองสามวันนี้แล้ว สุยโม่หรานมองลู่ฝานอย่างดูหมิ่น สมุนไพรนิดเดียวทำให้นายมีความสุขขนาดนี้แล้วฉันสงสัยจริงๆว่านายใช่อัจฉริยะลู่ฝานคนที่ชนะฉันเมื่อสองวันก่อนหรือเปล่า ลู่ฝานชี้หน้าตัวเองแล้วพูดว่าไม่ต้องสงสัยหรอก ดูให้ดีสินี่ฉันเองคุณสุยโม่หรานวันนี้จะกลั่นยาอะไรเหรอ สุยโม่หรานหัวเราะเบาๆนายคิดว่าฉันจะบอกนายเหรอฝันไปเหอะ ถ้าเก่งก็ดูเองสิ สุยโม่หรานเพิ่งพูดจบผู้อาวุโสเคราขาวพูดเสียงดังว่าเริ่มกลั่นยา ทันใดนั้นสุยโม่หรานสะบัดมือสมุนไพรลอยออกมาเป็นทาง สีแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินสมุนไพรลอยอยู่ตรงหน้าเธอเหมือนสายรุ้งจากนั้นอยู่ดีๆก็มีสายน้ำไหลกวาดสมุนไพรทั้งหมดไป ภายในสายน้ำสมุนไพรเหล่านี้เริ่มละลายอย่างรวดเร็วเหมือนหิมะลายในน้ำจากนั้นพุ่งเข้าไปในหม้อยา วิชายาสายน้ำนิรันดร์ ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆแล้วแอบพูดว่าเป็นวิชายาที่อัศจรรย์จริงๆใช้สายน้ำละลายสรรพสิ่งชุบสมุนไพรพื้นฐานไม่เสียหายไม่เหลือสิ่งปนเปื้อน ทุกสิ่งเคลื่อนไหวตามน้ำยามากมายกำลังเคลื่อนไหว วิชายาระดับนี้ไม่เสียแรงที่ตระกูลสุยเก็บไว้เป็นความลับไม่ถ่ายทอดลู่ฝานมองแวบเดียวก็รู้เลยว่าวิชากลั่นยาแบบนี้ โอกาสหม้อยาระเบิดมีต่ำมาก ใต้หล้านี้ไม่มีพลังใดอ่อนโยนกว่าสายน้ำอีกแล้วถึงฤทธิ์ยาแว้งกัดก็โดนน้ำชะล้างออกไป อย่างเช่นสุยหมิงคงเขารวมพลังฟ้าดินอย่างบ้าคลั่งจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเห็นสุยโม่หรานลงมือแล้วลู่ฝานก็เริ่มลงมือเหมือนกัน เขาคว้าสมุนไพรในแหวนที่ผู้อาวุโสสามให้โดยไม่มองแม้แต่น้อย สมุนไพรพวกนี้มีหลายอย่างที่ลู่ฝานไม่รู้จักแต่ไม่ต้องกังวลวินาทีต่อมาเปลวไฟลุกขึ้นมาในมือลู่ฝานเผาพวกมันจนกลายเป็นผง หลังจากวิทยายุทธทะลุระดับลู่ฝานรู้สึกว่าการชุบยากระดับขึ้นมากจริงๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขาถนัดธาตุไฟแค่อาทิตย์ลุกโชนที่เขาเรียนมาก็ช่วยให้เขาประหยัดเวลาชุบยาไปได้เยอะ สะบัดมือโยนผงยาเข้าไปในหม้อลู่ฝานคว้าสมุนไพรออกมาอีกหนึ่งกำ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาเผาแล้วโยนเข้าไปในหม้ออย่างต่อเนื่อง ทำติดต่อกัน เจ็ดถึงแปด ครั้งในหม้อมีผงยาเป็นชั้นหนา หัวหลงจู้ไม่เข้าใจจริงๆเขาถามเสียงเบาว่าลู่ฝานกำลังทำอะไรยาอะไรใช้สมุนไพรเยอะขนาดนี้ หัวหลงชิ่งสายหน้าพูดไม่รู้ ผู้อาวุโสสามหัวเราะเบาๆฉันรู้ลู่ฝานจะกลั่นยาเซียนร้อยเทพ เมื่อได้ยินชื่อนี้ ทุกคนเข้าใจทันที ไม่มีเหตุผลอื่นยานี้คุ้นหูเป็นอย่างมากเป็นที่รู้จักอย่างโด่งดังในบรรดายาเซียน เพราะการกลั่นมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวยาหลักหรือตัวยาเสริมอีกทั้งยังไม่ต้องแคร์ว่าเป็นสมุนไพรชนิดไหนแค่รวมสมุนไพรชั้นยอดร้อยต้นก็พอแล้วแน่นอนว่าเป็นยาเทวดาจะดีที่สุดความยากเพียงอย่างเดียวคือต้องการความสามารถในการควบคุมของผู้ฝึกที่รวมฤทธิ์ยาสมุนไพรร้อยต้นเอาไว้ด้วยกันมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย ท่ามกลางสายตาผู้คนสมุนไพรที่ลู่ฝานเอาออกมาคือยาเทวดา สุยโม่หรานแอบมองลู่ฝานจู่ๆเธอพูดอย่างตกใจว่ายาเซียนร้อยเทพเหรอ นายจะมโนรวมฤทธิ์ยาร้อยต้นพร้อมกันเหรอ ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่ามโนหรือเปล่าอีกเดี๋ยวเธอก็รู้ สุยโม่หรานรีตาลงทันทีเมื่อสะบัดมือประกายน้ำปกคลุมหม้อยาจนเป็นหยดน้ำ เอาสมุนไพรออกจากมืออย่างต่อเนื่องโยนสมุนไพรเจ็ดต้นเข้าไปในหยดน้ำสายตาสุยโม่หรานเต็มไปด้วยความจริงจัง แย่แล้วน้องโม่หรานถูกกดดันจากลู่ฝานฝืนยกระดับยาผนึกรุ้งไปถึงขั้นสอง สุยหมิงคงขมวดคิ้วแล้วพูดเบาๆผู้อาวุโสสี่ของตระกูลสุยที่อยู่ข้างเขาพูดด้วยเสียงเย็นชาว่าลู่ฝานไม่กลัวหม้อยาระเบิดจริงๆยาเทวดาร้อยต้นถ้าฤทธิ์ยาแว้งกัดสามารถทำลายเขาได้เลย สุยหมิงคงกัดฟันพูดว่าแต่ถ้าเขากลั่นสำเร็จเขาต้องชนะแน่นอน ผู้อาวุโสสี่ของตระกูลสุยพูดว่าไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก โม่หรานรู้ว่าควรทำยังไง อีกด้านหนึ่งผู้อาวุโสมู่ตบไหล่มู่จือฉีที่อยู่ข้างๆขอชอพอแล้วพูดว่านายกลั่นยาเซียนร้อยเทพออกมาได้ไหม มู่จือฉีกัดฟันพูดว่าได้แต่มากสุดก็แค่ยาเทวดาสิบต้น อีกทั้งโอกาสกลั่นสำเร็จแค่ห้าสิบ ห้าสิบ ผู้อาวุโสตระกูลมู่พยักหน้าเข้าใจถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าดูเหมือนต่อไปคู่แข่งของนายคงมีลู่ฝานเพิ่มมาอีกคน จำหน้าเขาไว้ให้ดีงานเทพโอสถอีก สองสาม ปี เขาคือหนึ่งในคู่แข่งที่นายต้องเหนือกว่าให้ได้ มู่จือฉีแอบกำหมัด ผู้อาวุโสของตระกูลถู่และตระกูลจินคุยกันอย่างมีความสุข ลู่ฝานวัดดวงครั้งสุดท้ายหรือเขามั่นใจจริงๆตอนนี้ยังดูไม่ออกแต่เขากดดันให้เด็กสาวตระกูลสุยยกระดับยาแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เด็กตระกูลสุยกลั่นยาผนึกรุ้งเอาสมุนไพรเจ็ดสีวางเป็นดาวเจ็ดดวงวางค่ายกลเป็นยาว่ากันว่ายานี้อยู่ประมาณยาเซียนระดับสาม ถ้าสามารถกลั่นออกมาได้เยาวชนที่เพิ่งเข้าสู่ระดับเซียนบำเพ็ญชี่ได้ไม่นานแบบลู่ฝาน ไม่มีทางต้านทานได้แน่ๆใครจะไปรู้ว่าเด็กลู่ฝานจะโหดกว่าเธอคิดไม่ถึงว่าจะกลั่นยาเซียนร้อยเทพอีกทั้งยังใช้ยาเทวดาทั้งหมดถ้ากลั่นสำเร็จคงประมาณยาเซียนระดับห้าขึ้นไปเธอจะไม่ยกระดับยาได้ยังไงล่ะ ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างมีความสุขแต่พวกจินอีหมิงกลับมีสีหน้ากลัดกลุ้ม ไม่ว่าจะเป็นลู่ฝานหรือสุยโม่หรานทักษะวิชายาที่แสดงให้เห็นล้วนแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากทั้งตัวมีออร่าของความเป็นปรมาจารย์ แน่นอนว่าพวกเขารู้ความแข็งแกร่งของสุยโม่หรานอยู่แก่ใจจึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ แต่ลู่ฝานน่าสิญญะทำให้คนตกใจมากจริงๆ ต้องรู้ก่อนว่านักกลั่นยาที่เก่งกาจล้วนอาศัยสมุนไพรในการพัฒนา สิ่งที่ต้องการไม่ใช่แค่วิชายาที่เก่งกาจยังต้องมีประสบการณ์กลั่นยานับไม่ถ้วนรวมถึงการชี้แนะจากอาจารย์ พวกเขาเป็นลูกหลานคนสำคัญของห้าตระกูลใหญ่ได้รับการอบรมชี้แนะอย่างดีสมุนไพรที่ใช้ก็เป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดเรียกว่าผู้ฝึกชี่ทั้งใต้ล่าไม่มีใครเหนือกว่าลูกหลานห้าตระกูลใหญ่ในประเทศตันเซิงได้ แต่ถึงเป็นเช่นนี้พวกเขายังสู้คนธรรมดาอย่างลู่ฝานไม่ได้ นี่หมายความว่ายังไง คงพูดได้แค่ว่าอาจารย์ของลู่ฝานเก่งกาจมาก เห็นท่วงท่าอันสง่างามและสุขุมของลู่ฝานระหว่างที่เคลื่อนไหว เป็นการแสดงออกว่ามีความมั่นใจและมีความสามารถในการควบคุมการกลั่นยาของตัวเองมากแค่พลานุภาพนี้ทั้งชีวิตของผู้ฝึกชี่ทั่วไปยังทำไม่ได้เลย เมื่ออยู่ต่อหน้าลู่ฝานกับสุยโม่หรานทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าใจเรื่องการกลั่นยาเลย ทั่วทุกที่ในประเทศตันเซิงผู้ฝึกชี่ทุกคนดูอย่างเงียบๆเรียกว่าคนวงในดูช่องทางคนวงนอกเป็นไทยมุง ผู้ฝึกชี่ที่อ่อนหัดหน่อยอุทานว่ายาที่ลู่ฝานกับสุยโม่หรานกลั่นออกมาน่าอัศจรรย์มาก ส่วนผู้ฝึกชี่ที่แข็งแกร่งหน่อยทอดถอนใจกับฝีมือการกลั่นยาอันยอดเยี่ยมไม่ยุ่งยากแต่ได้ผลของลู่ฝานกับสุยโม่หราน